อ๋อสวัสดีครับผมสวัสดีครับโอ้โห มาทำอะไรกันเนี่ย เฮ้ยมาตีเมืองบุรีรัมย์อีกแล้วเหรอ รอบที่แล้วตีไปหลายคนเลยนะโอ้ยรอบที่แล้วยี่สิบคนนี่เหมาคนเดียวเลยโอ้ เรื่องจริงไม่ได้พูดเล่นด้วยดิโอ้โหตัวนี้มาทำอะไรนี่มาเดินมา อ๋อถ่ายคลิปเที่ยวออกเที่ยวต่างจังหวัดอย่างนี้เหรอโอ้โหสุดว่ะ อยากใช้ชีวิตอย่างนี้แหละแต่ยังไม่มีตังค์เดี๋ยวก่อนรอก่อน
ผมว่าปอนด์สามเก้า
อีปอสามเก้าทำไมต้องสามเก้าล่ะ
ก้าวไปซื้อยูนิซัน ก้าวไปหาคนฉี่
อี
แล้วก็ก้าวออกมาชูเกียรติ
อี อยู่ดีซันสีฟ้า
Relax and take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in the choke, gun smoke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rap slayer, the hooker layer. Motherfucker, say your prayers.
โอเคนะครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องร้อยโลบุรีรัมย์ของเรานะครับวันนี้เราก็จะไปนี่ เยอะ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 รถเยอะโอ้โห คือวันนี้เราก็จะไปหา โก๋นิวนะครับวันนี้โก๋นิวแวะมาเยี่ยมเยียนบุรีรัมย์นะครับผมน่าจะอยู่กับบุญมีโดนไอ้บุญมี ไปหลอกเดินหาเด็กแน่นอนเลยดูทรงแล้วน่าจะเด็กจริงๆด้วยซ้ำ เดี๋ยวนี้เราไปหาโก๋นิวกันนะครับผมไม่รู้ว่าโก๋นิวเขาอยู่ที่ไหนเดี๋ยวไปพบปะสังสรรค์กันหน่อยไม่รู้จะเจอหรือเปล่าเขาจะไปไหนผมยังไม่รู้เลยแต่เขาเดินทางสายท่องเที่ยวนะครับผมคือเขาบอกเขาจะไปเที่ยวที่ไหนมั่งเขาเขียนไว้เออแม่ง เดินสายตะลุยอ่ะเอาง่ายๆเอาบอกเลยเออแม่งชอบไปอย่างนี้ผมชอบนะครับแบบนี้แต่ว่าเออไปทางนี้ดีกว่า ทางลัดทางลัดลืม คือชอบนะครับแบบว่าเดินสายแบบว่าเที่ยวแบบให้ครบเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดหรืออะไรที่เขาตั้งไว้อะแต่ไม่รู้เขาได้กี่จังหวัดแล้ว แต่นี่นะครับ ไม่รู้เขาเดินสายเที่ยวหรือเดินสายตีนะครับ <laughs> ไปตีให้ครบเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดหรือเปล่ายังไม่รู้เลยโหไม่ใช่หรอกเขารักครอบครัว ไปเดี๋ยวนี้เราไปหาโก๋นิวกันก่อนดีกว่า คือรอบที่แล้วก็มาเจอกันนะครับแต่ว่าไม่เคยได้ถ่ายคลิปด้วยกันสักทีเลย แต่วันนี้เดี๋ยวผมพาไปหาดีกว่าวันนี้ โอ้ น่าจะอยู่สนามอยู่ไกลบุญมีนะครับตอนนี้โอ้ยวัยรุ่น เออ เขาจะหวดเราไหมล่ะ ไปเดี๋ยวเราไปหาโก๋นิวกันอยู่สนามดีกว่า โอเคนะครับเดี๋ยวเราโทรหาเขาก่อนดีกว่า ไม่รู้เขาอยู่ไหนเนี่ย ได้ยินไหมเนาะ เอาตัดสายสงสัยไม่รักกันแล้วแต่น่าจะอยู่สนามเลยครับผม เขาน่าจะถ่ายคลิปกันอยู่หรือเปล่าเขาเลยตัดสายเดี๋ยวไปดูสนามนะครับผมว่าเขาอยู่กันหรือเปล่า เออ เอาโทรมาแล้วฮัลโหล อยู่ไหนกันครับ มันอยู่ตรงไหนเนี่ย เฮ้ย ไอเด็กเคี้ยนี่ไปอยู่ด้วยได้ไงเนี่ย โอเคโอเคเดี๋ยวไปหา จัดไป คือตอนนี้นะครับอยู่กับไอ้บุญมีนะครับผมก็คือ อยู่เขาพนมรุ้งจำลองเหมือนพาเด็กมาเดินทัศนศึกษาคือ ความจริงแบบไม่เคยมาเลยนะครับผมผมบอกเลยผมคนบุรีรัมย์แท้ๆผมยังไม่เคยไปเลยเนี่ย ยังว่าเลยเราเคยไปของจริงแล้วหรือเปล่าเราเคยเราก็เลยไม่ได้มาแบบจำลองนะครับผมแต่ว่าเห็นเขาว่าจำลองอยู่นี่ก็ทีเด็ดเหมือนกันนะ แล้วมีแบบอะไร location ข้างหลังแบบสวยๆด้วย เออเดี๋ยวพาไปเดินดูวันนี้ดีกว่านะ ไม่รู้เขาอยู่ไหนกันหาก่อนอันดับแรก เอ้ยนั่นเห็นรถแล้ว นั่นรถเขา แต่คนน่ะอยู่ไหน ไหนวะ ขี่ขึ้นไปเลยได้ไหมวะ เขาจะด่าหัวไหมวะ ขี่ขึ้นไปเลยเนาะ ฮะ เออเดี๋ยวขี่ขึ้นไปแล้ว รถไม่มีแรงว่ะเฮ้ย จอดรถนี่เลยครับเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปหาเขากัน มึงหลอกเขามาทำอะไรบุญมี
หลอกมาเอสบาร์
ฮะ เขาไม่อยู่ด้วยหรอก
พี่บอยมีตังค์ให้ยืมสักร้อยไหมพี่
ไม่มี
โอ้เสียใจเลย
พี่เป็นคนจนตอนนี้
ยืมยืมสักร้อย
อ๋อสวัสดีครับผมสวัสดีครับโอ้โห มาทำอะไรกันเนี่ย เฮ้ยมาตีเมืองบุรีรัมย์อีกแล้วเหรอ รอบที่แล้วตีไปหลายคนเลยนะโอ้ยรอบที่แล้วยี่สิบคนนี่เหมาคนเดียวเลยโอ้ เรื่องจริงไม่ได้พูดเล่นด้วยดิโอ้โห สุดจริง อันนี้โกนิวมาทำอะไรนี่มาเดินมา
มาถ่ายคลิปเที่ยวพี่
อ๋อถ่ายคลิปเที่ยวออกเที่ยวต่างจังหวัดอย่างนี้เหรอโอ้โหสุดว่ะ
ไม่ทำแล้วพี่รถอะ
อยากใช้ชีวิตอย่างนี้แหละแต่ยังไม่มีตังค์เดี๋ยวก่อนรอก่อน โอ้โห
นี่ผมมีสามหมื่นไปยี่สิบจังหวัด
โอ้โหของเทว่ะนี่
นานๆทีพี่ตั้งแต่ไหนผมไม่ได้แบบมาเที่ยวไปแต่รถตลอดงานรถตลอด
ใช่ช่วงนี้ออกสายเที่ยวบ้าง
เที่ยวเลย
ใช้ชีวิตตัวเองบ้าง โหสุดจริงว่ะ
ใครก็
โดนมันหลอกมาทำอะไรเนี่ย
ใครก็เที่ยวกัน
อืมใครก็เที่ยวกัน โอ้โห
มีเงินในกระเป๋าเท่าไรที่จะเที่ยว
มันมันหลอกมาทำอะไรเนี่ย
มันหาสาวอยู่เนี่ย
อ๋อมันชอบหลอกมาอย่างงี้ให้มันหาสาวให้อะ
มันหาเองแหละมันบ้าอยู่
คิดผิดแล้ว
สองตัวมันไหน
โอ้ สุดจริงโอเคเดี๋ยวถอดหมวกกันนะครับทุกคน นี่ครับบรรยากาศก็จะวันนี้มารวมตัวกัน test รถซ้อมรถนะครับผม เฮ้ย สวัสดีครับทำอะไรถือไม้หน่อย ไม่ ทำไม
โคตรเท่ครับ
เออชื่ออะไรเรา
วายุไงเงิบครับ
เอ อเผื่อเขาไม่รู้จักไหนที่ช่องพี่น้องวายุนะครับผมวันนี้เจอเด็ก
อ๋อโอเคครับฝากด้วยครับ
มาใคร
มากับแฟนครับ
ขอแฟน
ครับ
เอ้าคือวันนั้นผมสั่นเอาตอบผมเหรอ เอาใช่นี่
มีคนเดียวพี่มีคนเดียว
อ๋อมีคนเดียวหาแพ้อีกแล้วพี่ชอบหาแพ้คนอื่นเนาะพูดเล่นพูดหยอก
เฮ้ย ใจเย็นพี่ ครับครับ
ทำอะไรวันนี้คือไหมล่ะ
คืออยู่พี่
ฮะ
คืออยู่พี่
อาจารย์น่ากลัวไหม
อาจารย์น่ากลัวจริงพี่
อาจารย์น่ากลัวกับลูกศิษย์อีก
เพิ่งเคยเห็นสอนแบบเนี้ย
เออนี่เขาสอนจริงจังไงเข้าลึกเลยบอกเลยดูอะโอ้โหบอกเลย
โคตรสุด
นี่ไอจอบน่าจะตายวันนี้ดูทรงแล้ว
ใช่พี่
เออแล้ววันนี้เองมาขี่คันไหนนี่
ไม่รู้พี่
เออเดี๋ยวมาลองขี่ดู
ได้ครับ
รื้อฟื้นความจำหน่อยไม่ได้ขี่นานแล้วไปขี่แต่รถไถก็อย่างนี้แหละเออ
ใช่ไม่ได้ขี่นานมาก
ไปเดี๋ยวพาไปดู เอเซวันไปไหนวะ เอ้ย เอ้ยเซวันเอ้ยเลิกสูบยาบ้ายัง
ยังครับ
ยังนี่เออยังสูบอยู่
ใช่ครับ
โอ้พูดไปทั่ว
เอา
ทำอะไรวันนี้
วันนี้ก็มาดู เด็กๆซ้อมครับ
เด็กๆเยอะเด็กๆซ้อมเองก็ต้องรื้อฟื้นความจำ
ได้ครับ
เป็นตัวเต็งอยู่แล้วก็ขี่ได้ไหมสู้ได้ไหม
ครับมากินกิน
เองจะสู้กระปอมพี่ได้ไหมวะ
น่าจะไม่ได้กินแต่เหล้าครับ
โอ้ตายแล้วกินเหล้าสับแต่
จีมา
สับแต่กี้
ใช่ครับ
เออโอ้ตาย
ไม่ครับไม่สับเกียร์ครับสับแต่หน้าเกียร์
ตัวนี้ สับอย่างเดียวซอยอย่างเดียวไหนดูหัวเข่า
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้
โอ้เจ็บพี่
แข็งปุ๊กเลย นี่เข่าไปทำอะไรมา
รถมันแรงครับ
อ๋อรถมันแรง
ใช่ครับ
เออพี่ว่ารถไม่ได้แรงหรอกคนมันแรงพี่ว่า
รถมันแรงกว่ารถพี่
เองลองให้รถไอ้จอไปขี่สักวันหนึ่งดู
อะอะไรนะ
ให้รถไอ้จอไปขี่สักวันหนึ่งดู
ไม่ครับไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวตายครับเดี๋ยว
เออเดี๋ยวตายเออ
ใช่ครับ
ไปเดี๋ยวพาดูเขาซ้อมรถกันต่อกันดีกว่า
ครับผม
โอ้โห นี่ครับเขากำลังซ้อมแบบจริงจังกันมากเลยโอ้ย เป็นไงเองสองคนคิดว่าจะไหวไหม ฮะ เองว่าเองสองคนตอนนี้ใครเซียนกันนี่
อะไรนะครับ
ใครเซียนกัน
ไม่รู้ครับ
เอ๊ะไม่รู้ต้องลองว่ะ แต่พี่เชียร์วายุไว้
แสนห้า
เออมากกว่าเองอ่ะพอเองติด เออพูดตรงไปเลย
อายุก็ติด
วายุมันไม่ติดมันพกมาด้วยของเองอะติดเขาเรียกติดแบบเองเขาเรียกติด
งานงานไม่ทำครับ
เอองานการไม่ทำแล้ว
หนีใช่ไหมน่ะ เงียบ
ดีกว่าไอ้บุญมีเป็นนักรบ
หนีมา
มันอยู่ไหนไอ้บุญมีวะ
ไม่รู้ครับ
หายไปอีกละ
หายแล้วพี่
โอ้ตาย
หนีมือเปิดพี่
เออนี่นะครับผมกำลังรวมตัวกัน เขาซ้อมกันจริงจังมากเลยนะคนบอกเลย ไปดูคลิปในช่องพี่โอมนะครับอันนั้นแบบโอ้โหอันนี้ให้ดูเบื้องหลังคือเรามารวมตัวเจอกันเฉย โกนงโกนิวนี่โกนิวก็มายืนดูอยู่ การสอนการอะไร
ไปกับไปกับไอ้นั่น
เอาหลวงพ่อมานั่งทำอะไรนี่
หลวงพ่อมานั่งขัดสมาธิลูกอ้ายาหลวงพ่ออะไรจะใช้ไม้อย่างนี้
เฮ้ ยอย่า เออ สวัสดีครับชื่ออะไรครับผม
ผมชื่ออาโคยน้อยครับผม
อาควยน้อยนะครับผม
วงการเรียกผมว่าปอนสามเก้า
อีปสามเก้าทำไมต้องสามเก้าล่ะ
ก้าวไปซื้อยูนิซัน ก้าวไปหาคนฉี่
อี
แล้วก็ก้าวออกมาชูเกียรติ
อีอยู่ดีซันสีฟ้าใช่ไหมหลอดสีฟ้าใช่ไหมของแท้
ก็คาดว่าอย่างนั้นเลย
ต้มไหมต้องลนไหมก่อนฉีดต้องลน
ก็ต้องลนแล้วก็ทน
ใส่ช้อนใช่ไหมใส่สลิก
อ๋อ
พูดไปทั่ว
เอาเอาเป็นว่า
คนรู้ก็รู้แล้วกันนะ
เดี๋ยวพอยี่สิบกว่าก็จะรู้กันเองแหละ
เอ อวงการยูนิซันนะครับผมนี่เจ้าพ่อยูนิซันได้ไหมนี่นี่ครบแก๊งไหมนี่ฉีดทุกคนไหม
ไม่รู้อ่ะ
โอ้
ไม่เคยจับของใครเลยของตัวเองเนี่ยก็ซื้อถุงยางสี่เก้าอยู่
โอ้ โอ
แต่ใส่ไม่ได้
้ อู้ ตายแล้ว
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
เป็นไงบรรยากาศบุรีรัมย์วันนี้น่าน่าชมไหม
บรรยากาศก็ค่อนข้างจะร่มรื่นน่าชม
แต่ไม่มีสาวๆนะต้องรอดึกกว่านี้
มีแต่คนมีผัวแล้วทั้งนั้น
โอ้ ไม่เป็นไรนี่จัดกันได้มัวซั่วเลยเมียพวกกัน
เอาคือสวิงได้เลยอะ
ใช่สวิงเลยไม่ใช่ของน้องมันเนี่ยพูดเล่นเลย
โอเค
พาไปดูฝั่งนู้น
A few moments later.
โอเคนะครับสำหรับวันนี้เราก็พาโกนิวมาชมรถชมบรรยากาศประมาณนี้ส่วนวันนี้ก็มานั่งเล่นกันหน้าสนามนะครับผมนี่ อันนี้ เวฟของเสี่ยหวานนะครับผมนี่วันนี้มาซ้อมรถกับโกนิวพาโกนิวมาดูไอ้พวก academy เราต้องทำฟินแล้วแหละชังกี้
จัดไป
วันนี้นโมมาสอนเด็กน้อยขี่น่าจะขี่ได้แล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้จัดให้
เดี๋ยวรอจัดฟินด้วย โอเคนี่ก็จะกลับกันแล้วนะครับผม อันนี้ลูกรักเก่าร้อยห้าออกมาสตาร์ทติดไหมน่ะ
โช้คหลังหลุด
ฮะ โอ้ ขับจนโช้คหักรถมึงแรงขนาดนั้นเลยเหรอวะ บักกวยเอ้ย เจ้าโฟเป็นไงยิงปิ้งได้ยัง
ได้ครับเดี๋ยวแก้สปีดฟาวก่อน
โอเคครับผมนี่ครับผมบรรยากาศนั่งเล่นชิวๆของบุรีรัมย์ก็จะประมาณอย่างนี้ วันนี้วันศุกร์นะครับก็เลยได้ออกมาเล่นกันก็วันนี้เดี๋ยวลากันไปก่อนใครที่รับชมคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับไปก่อนลาไปก่อนจุ๊บ กูว่ากูมาผิดงานแล้ว โอ้โห มาโผล่ที่เที่ยวเฉยเลยว่ะ เป็นโผล่สุดไหม เป็นไงบุรีรัมย์ เป็นไงบุรีรัมย์สุดไหม
โคตรเด็ด
ของแท้
เด็ดมาก
โอ้
แต
นี่ครั่บ
แต่เด็ดสู้เอผมไม่ได้หรอก
วันนี้พาโกนิวมาลุยปาร์ตี้เลยโอ้ อ่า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  เออโอ้จบคลิปแบบโคตรเท่วันนี้ โอเคทุกคนลาไปก่อนนะครับวันนี้เดี๋ยวลาไปก่อนครับใครที่ฝาก ดูอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมลาไปก่อนวันนี้ นี่โกนิวไปแล้วไปแล้วเอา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 เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
Relax and take notes while I take tokes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rap slayer, the hooker layer. Motherfucker, say your prayers.